สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตาม Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ จันกลับถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงโดยสวัสดิภาพ แล้วก็เอาบุญมาฝากลูกเพจทุกคนนะคะ ทุกช่องเลย ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็พรอันใดอันประเสริฐที่ทุกคนให้จันมา จันขอน้อมผลบุญที่จันทำนะคะ ถึงทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ จันตั้งจิตเปิดอธิษฐานพลังงานจากหน้าไพ่คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ สื่อมาบอกว่า สิ่งลึกลับท่านภูมิใจในตัวพี่ๆเพื่อนๆมากค่ะ ดูนี้นะคะ ต่อให้คุณจะโดนอสรพิษ โดนคนใกล้ตัวทำร้าย โดนคนที่รักทำร้าย โดนคนที่รักหักหลังหรือใครก็ตามนะคะ ที่คุณเคยเลี้ยงดูปูเสื่อเนาะ ที่คุณคิดดีกับเขาจริงใจกับเขานะคะ แต่ว่าคุณโดนเขาหักหลังทรยศดูนะงูมันฉกเนาะเห็นไหมบางคนเนี่ยนะโดนลูกน้องตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ตัวเองเคยดีด้วยนะคะเนี่ยงัดคอนะคะ แต่เชื่อไหมว่าท่านนะภูมิใจในตัวคุณมากนะ ต่อให้คุณจะโดนทำร้ายมาโดนอะไรมา คุณยังเป็นคนคิดดีนะคะ เชื่อไหมว่าท่านรักคุณมากนะคะไพ่ตัวตนใบแรกเป็นไพ่คำว่าฟูมฟักเลยนะคะ ท่านทนุถนอมคุณ ท่านรักคุณเหมือนคุณเป็นลูก เหมือนคุณเป็นหลาน เหมือนคุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ และท่านบอกว่าต่อให้ใครจะคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณยังไง สิ่งที่ท่านเห็นท่านเห็นว่าคุณยังทำแต่สิ่งดีๆนะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่เติมแต่งขึ้นนะคะกำลังจะบอกว่ามันใกล้จะปีใหม่จีน อีกนิดนึงก็จะปีใหม่ไทยแล้วนะคะ จันคิดว่าพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวจันมาดูต่อนิดนึงนะคะ แล้วคุณครูบาอาจารย์ท่านอยากสื่ออะไรบอกกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปของแจนอีกคะ นี่ไงไพ่คว้าชัยขึ้นนะคะ ทุกคนคะ สิ่งที่จันอ่านไปจันเชื่อว่าพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานที่ท่านมาบอกว่าคุณยังเป็นคนคิดดี ต่อให้แม้จะเจอคนทำร้าย ต่อให้แม้จะเจอคนหลอกลวง ต่อให้จะเจอคนใกล้ตัวนะคะ หักหลังทรยศ บางคนเนี่ยนะ เป็นคนที่คุณเคยเลี้ยงดูปูเสือเขาจริงๆนะคะ เคยเป็นคนที่คุณแบบดูแลเขาให้ใจเขาวันที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะ คุณไม่ทิ้งเขานี่ แต่นี่พอยืนขึ้นได้นี่ มีแรงนี่ มาฉกคุณนะคะ เชื่อไหมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแค่เรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เจอเราเรียนรู้ใจคนนะคะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านประสบการณ์เนาะชีวิตคนเรากว่ามันจะเดินมาได้ถึงขนาดนี้นะคะ บางคนครึ่งคนแล้ว บางคนค่อนคนแล้วใช่ไหมคะ บางคนอยู่ในวัยที่ใกล้เกษียณแล้ว หรือบางคนเกษียณแล้วด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆฉันเชื่อว่าคุณผ่านอะไรมามากมายไปหมดค่ะ ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ทุกอย่างจะสอนให้คุณได้เรียนรู้ว่าหลังจากนี้คุณควรจะใจดีกับใคร คุณควรจะให้ใครแบบมีขอบเขต และคนไหนคือมิตรแท้ คนไหนคือมิตรเทียม จันเชื่อว่าพลังงานนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะดลจิตดลใจให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้และได้เห็นนะคะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ คุณเป็นหลานรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จันเชื่อนะว่าหลายคนน่าจะรู้นะคะ เพราะเนี่ยโอ้จริงด้วยดูสิสิ่งที่จันอ่านไปนะคะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ เป็นหลานรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านรักคุณและท่านจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วย จากนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ว่าพลังงานรอบตัวคุณน่าจะดีขึ้น บางคนอาจจะเจอลูกหลานที่ดี ลูกหลานดูแลนะคะ บางคนอาจจะเจอสามีดีขึ้น ภรรยาดีขึ้น หรือเจอเพื่อน เจอกัลยาณมิตรดีๆ หรือเจอแม้กระทั่งเจ้านายนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เชื่อไหมว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็นแค่บทเรียนหนึ่งที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆต้องเจอนะคะ เชื่อไหมท่านมาบอกว่าขอให้คุณน่ะใช้ชีวิตให้สนุกสนานนะคะ อะไรก็ตามที่ผ่านมานะคะ มันเป็นแค่บทเรียนในชีวิตหนึ่งนะคะ ท่านอยากเห็นคุณใช้ชีวิตมีความสุขนะคะ ท่านอยากเห็นคุณน่ะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นดีๆทั้งนั้นเลย คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณอธิษฐานในสิ่งที่คุณร้องขอ เดี๋ยวจันขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะที่ผ่านมาอาจจะเจอความเศร้าความทุกข์เนาะ บางคนถึงขั้นแบบร้องขอหรือร้องไห้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมคนที่เรารักเขาถึงตอบแทนเราแบบนี้ ทำไมคนอื่นเขาถึงทำกับเราเหมือนเราแบบ ไม่มีไม่ไม่ไม่มีความหวังดีหรือไม่เคยมีความดีในตัวเขา แต่เชื่อจันไหม ต่อให้ใครจะคิดร้ายกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ต่อให้ใครจะไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เชื่อไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็น ท่านรักคุณมากนะคะ แล้วอันนี้มันน่าจะเป็นบททดสอบหนึ่งที่ท่านอยากให้คุณนะได้ผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ เพื่อวันข้างหน้าจันเชื่อว่าคุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วมันอาจจะทำให้คุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านการเรียนรู้แบบว่าช่วยคนแบบไม่มีเหตุผล ให้คนแบบไม่ไม่ไม่คิดและตึกตรองให้ดี ท่านก็กลัวว่าคุณนะคะ จะช่วยเหลือผิดคนหรือว่าคุณมีทรัพย์อ่ะคุณก็จะแบ่งปันแต่ผู้อื่นไว้จนไม่ได้นึกถึงตัวเองและคนที่คุณรักจริงๆนะคะ ท่านก็เลยส่งบททดสอบนะคะ หรือเป็นบทเรียนบทหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ให้คุณได้รู้ว่ากว่าที่คุณจะได้อะไรมา มันยากเย็น คุณต้องรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติของคุณ คุณต้องรู้จักรักษาสิ่งดีๆที่คุณได้นะคะ แล้วก็ฝึกคุณให้คุณได้เรียนรู้ใจคนได้เรียนรู้ถึงจิตใจมนุษย์นะคะ เขาบอกว่าจิตใจมนุษย์น่ะยากแท้อย่างถึงเนี่ย อันนี้อาจารย์ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ ใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ พอเราโตขึ้นเนาะเราก็จะเรียนรู้เนาะ ตอนที่เราเป็นวัยเป็นเป็นเด็กๆนะคะ เราก็อาจจะยังมองคนไม่ออกเนาะ แต่ด้วยพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิเนาะ คุณพี่ๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายแบบในหลายๆรูปแบบนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยคือความสำเร็จ คุณผ่านบททดสอบชีวิตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกว่าพี่ๆเพื่อนๆนะผ่านบทเรียนชีวิตแล้วนะคะ เนี่ยบางคนเนี่ยอ่านผ่านแบบผ่านความพังเนาะอาจจะพังในเรื่องของความรู้สึกอ่ะบางคนอาจจะเจอพิษภาวะเศรษฐกิจหรือเจออะไรก็ตามแต่เชื่อไหมว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะไม่แย่อย่างนี้ไปทั้งชีวิตหรอก เพราะว่าคุณน่ะได้ผ่านการเรียนรู้การใช้ชีวิตมาแล้วนะคะ จากนี้คุณจะให้แบบมีขอบเขต จากนี้คุณจะมีวิชาความรู้ในการที่จะไปเรียนรู้ผู้คนเรียนรู้จิตใจคนนะคะ แล้วแถมนะคะเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ บางคนประสบความสำเร็จในวิชาชีวิตนะคะ บางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงิน เพราะว่าจันดูจากหน้าไพ่นะคะ เป็นไพ่อุปถัมภ์ค้ำชูขึ้นนะคะ บางคนนะอาจจะเจอโอกาสเจอช่องทางที่ดีนะคะทำให้มีรายได้เพิ่มด้วยนะคะ ในเวลานี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังดูช่องทางอยู่ว่าจะทำงานเพิ่มหรืออยากจะย้ายงานหรืออะไรนะคะเนี่ยคุณมีโอกาสนะจะเจองานที่ดีแล้วสิ่งดีๆด้วยนะคะเนี่ยเป็นไพ่ฟื้นฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวการเงินจะเริ่มดีขึ้นค่ะ การเงินเริ่มดีขึ้นเพราะว่าอะไรบางคนอาจจะรู้แล้วว่าได้เงินมาอาจจะต้องเก็บหอมรอมริบบ้าง ไม่ใช่ว่าให้แต่คนอื่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ ที่ผ่านมานะจันคิดว่านะพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบมีแต่ให้ผู้อื่น ให้แล้วก็เติมเต็มให้เขานะคะ บางคนเห็นคุณค่าในตัวพี่ๆเพื่อนๆนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยไปเจอคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในคุณงามความดีที่คุณทำให้นะคะ แต่ไม่เป็นไร อันนั้นมันก็จะเป็นวิบากกรรมของเขาไปนะคะ เขาคิดไม่ดีกับคนที่คิดดี มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไร มันก็จะเป็นกรรมของเขา ส่วนตัวเรานะคะ ยกโทษอโหสิกรรมให้เขาไป ตัวเราอ่ะพี่ๆเพื่อนๆอ่ะมาตั้งใจทำทำงานนะคะ ตั้งใจทำมาหากินนะเนี่ยมีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตด้วยโอกาสประสบความสำเร็จเลย อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่มันรู้สึกว่ามันอยุติธรรมเนาะหลังจากนี้จะได้รับแสงสว่างแห่งชัยชนะนะคะ อุ้ยขนลุกไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นนะคะ ปู่มาบอกว่าเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและการค้าด้วยนะคะ ใครนะคะที่บูชาองค์ปู่นะคะ องค์ปู่พระพิฆเนศนะคะ หมั่นไหว้หมั่นสวดมนต์บทท่านนะคะ เนี่ยท่านจะประทานนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่โดนเขากดขี่ข่มเหงนะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม โดนขโมยผลงาน โดนเขารังแก โดนเขาติฉินนินทา โดนแบบหลายรูปแบบ โดนสารพัดสารเพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ต้องคิดมากนะ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของของทางชีวิตเราที่เราอาจจะต้องเจอนะคะ ชีวิตคนเราเราไม่รู้หรอกเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนอะหรือแม้กระทั่งชาติเนี้ย บางทีเราอาจจะไปทำอะไรให้ใครเขาไม่พอใจโดยที่เขาไม่เราตัวเราเองอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้ฟื้นฟูจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ เตรียมรับพลังงานดีๆได้เลย เพราะว่าคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มากๆนะคะ ทั้งงานทั้งเงินเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูนะนี่เป็นไพ่แบบกำเนิดขึ้นนะคะ เนี่ยกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ฟื้นฟูนะคะ โอ้แล้วก็ไพ่ขององค์ปู่พระราหู องค์พ่อพระราหูขึ้นด้วยนะคะ เนี่ย ท่านจะประทานให้เลขแปดเป็นเลข infinity นะคะ เป็นเลขไม่สิ้นสุดนะคะเนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาจะขึ้นแล้วนะคะ จัดสมดุลชีวิตให้ดีนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามนะคะที่มันผ่านมาแล้วเนอะเรื่องราวความเสียใจทั้งหมดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ว่าใครจะทำร้ายมาเนอะหรือตัวเราจะได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งนะคะ เหมือนอันเนี้ยพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม เวลาฝนตกใช่ไหมคะ มรสุมมันเข้าเนอะฟ้าฝนมันก็จะโหมกระหน่ำฮึมฮึมเข้ามาในชีวิตเราใช่ไหมคะ แต่พอหลังฝนตกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ลมเย็นสบายใช่ไหมคะ บางครั้งเห็นสายรุ้งด้วยใช่ไหมคะ มันก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเราเนาะ ช่วงชีวิตหนึ่งเราอาจจะเจอมรสุมถาโถมเข้ามา แต่หลังจากนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ขององค์ปู่พระราหูขึ้นกับไพ่คำว่าสมดุลนะคะ ท่านจะประทานโชคลาภวาสนาความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าใครนะคะนี่นะโอ้ยถ้าใครนะคะโทรศัพท์นะพี่ๆเพื่อนเปลี่ยนเป็นรูปปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟนะเป็นแปดตัวเก้าตัวก็ได้นะคะ ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์นะดีมากนะคะ จะดึงดูดในเรื่องของการงานการเงินให้พี่ๆเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เลขแปดขึ้นเป็นไพ่ Infinity Infinity เป็นที่ไม่สิ้นสุดนะคะ หลังจากนี้นะคะ สิ่งดีๆที่คุณให้คนอื่นน่ะจะย้อนคืนกลับมาให้คุณดูนี่นะนี่ เป็นไพ่หมุนแล้วก็ย้อนขึ้นมานะคะ สิ่งดีๆที่คุณให้คนอื่นไป คนอื่นๆเริ่มเห็นแล้วนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนมีแต่ให้ คุณเป็นคนไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใคร แล้วหลังจากนี้ล่ะนะคะ การที่คุณเป็นคนไม่เคยร้องขออะไรเลยนะคะ มีแต่การอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ คุณไม่เคยไปร้องขอความเห็นใจจากใครเลยเนาะ หลังจากนี้นะคะ คุณจะได้รับการยุติธรรม จะมีผู้มีอำนาจวาสนาบารมีมาปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ คนคนนั้นอาจอาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ๆเพื่อนๆนับถือไพ่กระเด้งออกมาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไง จริงด้วยแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เล็บยาวแล้วแบบว่าก็หยิบไม่ขึ้นนะคะ นี่ เป็นไพ่ความเพียรขึ้นนะคะ สิ่งดีๆที่พี่ที่ทุกคนจะได้รับนะคะ มันเกิดจากความอดทน มันเกิดจากความเพียรพยายามของตัวพี่ๆเพื่อนๆเองค่ะโอ้ยขนลุกดูสิ ดูท่านจะให้ของมีค่าแล้วก็ของขวัญนะคะ ดูไพ่แต่ละใบดู ดูก่อนนะคะ ปิดจบคลิปได้เลยนะคะ สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับหลังจากที่ผ่านมรสุมลูกใหญ่นะคะ คุณจะได้รับของขวัญจากความเพียร สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งอันมีค่า แล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้รับมาเนี่ย คุณมีความสุขด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้รับนะคะ ในเรื่องของชัยชนะนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ บางคนอาจจะได้รับในเรื่องของของมีค่านะคะ แฟนจะรักคุณมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าคุณผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกัน คนคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้นะ หรือเป็นเพศที่สามดูได้นะคะ เขาอาจจะเห็นแล้วว่าณวันที่เขาไม่เหลืออะไรเลยนะวันที่เขาทุกข์หรือว่าณวันที่เขาเจอปัญหาน่ะ คุณคือคนที่อยู่ข้างเขาไม่ทิ้งเขานะคะ หรือบางคนนะคะ จากที่เจ้านาย เพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามนะคะ ไม่เคยเห็นค่าในคุณงามความดี ไม่เคยเห็นคุณค่าในความเพียรหรือสิ่งที่ตั้งใจและเพียรพยายาม หลังจากนี้แสงจะส่องมาที่พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะคะ คุณจะได้รับของขวัญนั้นคือความเพียรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้น การปรับตำแหน่ง การได้โบนัส หรือการเป็นคนที่ได้ยอมรับนับถือมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะที่บ้านเนี่ยครอบครัวไม่เคยเห็นค่าเลยนะคะ แต่หลังจากนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนในครอบครัวจะเห็นค่าในตัวคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย คุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครหลายๆคน แม้กระทั่งอยู่ที่ทำงานเนี่ยบางคนไม่ได้ทำงานของตัวเองด้วยนะ บางคนไปเอางานของคนอื่นเขามาทำอีกนะคะ แถมไม่เคยไปเรียกร้องโบนัสเขาเรียกอะไรนะ ค่าเสียเวลา ค่าล่วงเวลา โอ ที หรืออะไรเลย เนี่ยเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อความสุขของใครหลายๆคนและแอบกระซิบนะ ถ้าใครนะคะ ได้คุณเป็นคนในครอบครัว ได้คุณไปร่วมงานร่วมทีม หรือคุณเป็นหัวหน้าเขา เป็นลูกน้องเขา หรือไปเป็นสามีภรรยาเขา แจนจะบอกว่าคนที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน แถมเป็นคนที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวเวลารักใครเนี่ยรักมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำแต่เพื่อตัวเอง ทำเพื่อ สังคม ทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อคนรักนะคะ จันกำลังจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักและภูมิใจในตัวพี่ๆเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็จันขอให้คลิปวันนี้นะคะ ที่จันเปิดนะคะ ใกล้ก่อนตรุษจีนนะคะ เป็นคลิปพลังงานมงคลของทุกคนนะคะ ขอให้พี่เพื่อนนะคะ กดรับพลังงานดีๆเหล่านี้ไปได้เลย ถ้าชอบหรือถ้าตรงนะคะ จันฝากกดไลค์กดแชร์ให้จันด้วยเป็นค่าครูสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็จันขอขอบพระคุณทุกคนมากๆสำหรับคำอวยพร คลิปพลังงานแรนดอมวันนี้นะคะ แจนนะคะ ตั้งโต๊ะอยู่ในห้องพระนะคะ เราตั้งจิตอธิษฐานแล้ว อันนี้เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เคารพนับถือบูชาท่านสื่อมาบอกและขอให้ทุกคนนะคะ รับพลังงานนี้ไปแล้วก็ขอให้คิดดี ทำดี พูดดี ประกอบกรรมดีต่อไปนะคะ ถึงแม้ใครไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นแต่หลังจากนี้นะคะ จันกล้าพูดและกล้ากระซิบได้เลยนะคะว่า พี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะยืนอยู่ในจุดที่สังคมมองเห็นแล้วว่า คุณเป็นคนดีจริง คุณเป็นคนทำเพื่อคนอื่นจริง และคุณนะคะ เป็นคนที่สมควรจะได้รับอะไรดีๆกลับไปนะคะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ